สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิปความรักของชาวกรกฎนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณทุกกำลังใจเลย ฝากขอบคุณทุก Subscribe ด้วย แล้วทุกคอมเมนต์ ทุกติดตาม หรือแม้กระทั่งชาวส่องนะคะ ขอขอบคุณนะคะ วันนี้เรามาเปิดกัน ราศีกรกฎจะมีอะไรดีขึ้นบ้างไหม หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะ ดูซิว่ามันเป็นไปตามดวงดาวไหม โอเค Two of Wands Seven of Cups King of Wands Eight of Pentacles อืม โอ้ Eight of Cups ดูละ ดูแลอารมณ์คุณช่วงหนึ่งถึงสิบห้านี้ คุณผิดหวังกับความรักมาหรือเปล่า คุณ อารมณ์คุณตอนนี้คุณพุ่งพุ่งเป้าไปที่อนาคตคุณแล้วล่ะ พุ่งเป้าไปที่ <coughs> การทำงานของคุณ คุณพยายามลืมเรื่องราว พยายาม หันหลังเดินจากมา ไอความรักที่คุณผิดหวังอะนะคะ แต่จริงๆแล้วต่อให้คุณทำงานก้มหน้าทำงานทำการอะไรของคุณก็ตาม คุณก็ยังมีหัวใจมีความรักให้เขาอยู่คนคนนั้นของคุณอะนะคะ คุณยังรักเขาเต็มเปี่ยมแหละ อาจจะมีปัญหาอะไรไม่รู้ทำให้คุณผิดหวังแล้วเป็นฝ่ายเดินออกมานะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณเริ่มมองอนาคตจริงๆอะ ช่วงนี้ดูเหมือนคุณ พยายามลืมแล้วล่ะ พยายามลืม พยายามมองอนาคต พยายามหาเงินดีกว่านะคะมันมันเหมือนกับว่าคุณมันเป็นทางออกทางเดียวของคุณนะคะที่ว่าคุณพยายามก้มหน้าก้มตา ทำมาหากินของคุณนะคะ แต่ด้วยใจของคุณเนี่ยคุณยังมั่นคงกับเขา ยังไงคุณก็ยังมั่นคงกับเขาคนคนนั้นของคุณนะคะ ชาวกรกฎนะ คุณยังมีใจให้เขาอ่ะ เดี๋ยวดูคนคนนั้นของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ในเมื่อคุณเดินหันหลังมาแล้วเนี่ยมองอนาคตแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง โอ้ คุณมองอนาคต เขาก็มองอนาคต อืม ตัวเขาเหมือนใช้ชีวิตแบบ สดสวยรวยหล่อเลยอะ ประมาณนั้นเลยอะนะคะ หรือว่าตอนนี้เขามีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ไม่แน่ แต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้มีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องในสภาวะของเขาตอนนี้ เขาก็ยังคิดถึงคุณอะหรือแม้แต่ว่า ในใจลึกๆในใจลึกๆแล้ว เขาก็ยังรักคุณนะคะคุณคือคนที่เขารักถึงแม้ว่าเขาภายนอกเขาพยายามทำตัวหลั่นล้าพยายามทำตัวอุ๊ย ฉันไม่ค่อยอยากลงหลักปักฐานแล้วใครหรอกฉันไม่อยากจริงจังใครหรอกแต่ในใจเขาอ่ะเขามีคุณอ่ะอืมเขามีคุณจริงๆนะคะแต่ด้วยสถานการณ์บอกแล้วด้วยเรื่องการเดินทางการเปลี่ยนแปลงหรือการห่างเหินสถานะก็ตามนะคะมันก็เลยดูว่า <coughs> โทษค่ะ ดูว่าเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอ่ะนะ ในบางคู่นี่ อาจจะบางคนคนคนนั้นของคุณนี่อาจจะมีเรื่อง อะไรอยู่หรือเปล่าที่ว่าต้องเดินทางติดต่อ เจรจาอะไรก็ตามนะคะมันก็เลยดูให้ทำห่างเหินกันนะอาจอยู่คนละประเทศหรืออยู่ห่างไกลกันหรืออยู่คนละจังหวัดไกลๆกันเนี่ย มันดูเลยว่าดูสถานะมันเหมือนว่า ห่างไกลสถานะใจก็ห่างไกลมันก็เลยทำให้คุณผิดหวัง อยากมุ่งหน้าทำมาหากินของคุณคุณพยายามลืมแต่คุณก็ลืมไม่ได้จริงๆค่ะคุณพยายามลืมคุณพยายามก้มหน้าก้มตาทำมาหากิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใจคุณน่ะก็ยังมีเขาส่วนเขาเองก็ต่อให้เขาไปใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าของเขาอะถึงแม้ว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรมันเปลี่ยนแปลงมาแล้วก็ตาม เขาก็ยังคงอะไรอาวรณ์คุณเขาก็ยังคงรักคุณเขาก็ยังคงคิดถึงคุณบางทีก็ยังนึกถึงเรื่องราววันเก่าๆความสุขของสองเรา อยู่เลยอะนะคะ ปัจจุบันถึงแม้เขาจะ ทำตัวแบบ โอเคถูกต้องมากๆเลยทำตัวแบบ ลันลาอะไรก็ตามที่ว่าเขาไม่อยากลงหลักปักฐานกับใครไม่อยากจริงจังใครอยากใช้ชีวิตสดๆสวยๆเออสบายๆชิลๆไม่จริงจังมากแต่เขาก็คิดว่าคุณอ่ะก็คือคนที่เขาอ่ะปรารถนาคือคุณคนที่ ใช่สำหรับคุณอ่ะนะคะสำหรับเขาอ่ะเขาเขาคิดว่าคุณอ่ะนั่นแหละ คู่ของเขาละเขาจะไม่ไปไหนละเขาจะไม่เลือกใครจริงจังละ เขาบางทีเขาก็ยังมีอารมณ์นึกถึง ความหลังครั้งเก่าอยู่เลยหรือความหลังที่ผ่านมาที่มันอาจจะทำให้คุณกับเขาห่างเหินกันช่วงนี้นะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าความในใจของชาวกรกฎอะเป็นยังไงบ้าง กับเขานะ ตอนนี้ มองเห็นว่าเขาคนนั้นของคุณเขา เขาก็ยังคิดถึงคุณนะส่วนคุณเองก็ เหมือนพยายามจะลืมอะแต่คุณก็ลืมไม่ได้คุณพยายามทำมาหากินพยายามหาเงินแต่คุณก็ลืมไม่ได้อะค่ะ อืม ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นความในใจขอดูความในใจหน่อยนะ คนหนึ่งมองไปอนาคต คนหนึ่งใช้ชีวิต แบบ เหมือนกับใช้ชีวิตไม่มีไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดยึดเหนี่ยวจิตใจประมาณนั้นเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวมาดูดิ Page of Swords Ten of Pentacles โอเค Four of Pentacles Eight of Swords อือหือ หนักหน่วงอะ หนักหน่วงอะ จริงๆ ความในใจของคุณน่ะ <coughs> คุณยังคิดถึงความหลังครั้งเก่าที่คุณกับเขามีความสุขร่วมกันอยู่เลย แต่สถานะของคุณณตอนนี้เหมือนคุณพยายาม พยายามตัดสินใจแก้ปัญหาโดยการโดยการคุณยอมเสียสละเขาหรือยอมทิ้งเขานะคะ ทั้งๆที่ในใจคุณน่ะ ก็ยังคงอาลัยอาวรณ์เขายังไม่ยอมปล่อยเขา นะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ บางทีอาจจะมองว่า ตัวคุณเองหรือเปล่าที่ ดิวอยู่กับสองคน มีใครหรือเปล่าสองคน คุณมีคนอื่นด้วย แล้วคุณก็มีเขาด้วยนะคะ ชาวกรกฎนะ แล้วคุณพยายามอ่ะ พยายามตัดสินใจปัญหาด้วยอารมณ์ของคุณ อยากเอาชนะ ปัญหาครั้งนี้ อยากหลุดพ้น อยากอะไรของของคุณก็ตาม คุณพยายามที่สุดแล้วนะคะ คุณพยายามแต่คุณ คุณก็บอกว่า เฮ้ย ที่ฉันเสียใจอ่ะ ที่ฉันตัดสินใจเดินออกมาแล้ว บล็อกไปแล้ว หักดิบไปแล้ว หรือทิ้งแล้วเดินจากมาแล้วก็ตามเนี่ย คุณก็ยังคงอาลัยอาวรณ์เขาอยู่ นะ เพราะด้วยความที่คุณยังคิดถึงความหลังครั้งเก่าอยู่เลย คุณยังหวงแหนเขาอยู่เลยอะค่ะ คุณยังรักแล้ว เขาคือความสุขของคุณน่ะนะคะ ชาวกรกฎ คนคนนั้นของคุณคือ คิดว่าคุณก็ รักเขามั่นคงกับเขาอะ ไม่ไปไหนหรอก ต่อให้คุณออกมาแล้วก็ตาม ห่างเหินกันแล้วก็ตาม ด้วยความห่างเหินอะนะคะ คุณพยายามแล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าความพยายามของคุณ มันจะเป็นไปไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ที่คุณจะลืมเขาอะนะคะ แต่คุณก็ยังพยายามอยู่ โอเค ส่วนของเขา Three of Wands โอ้ เขาผิดหวังอะเขาผิดหวัง เขาอยากกลับมาหาคุณ เขายังมั่นคงกับคุณเลย เขายังจริงใจกับคุณอยู่เลย เขายังอยากมีความสุขอยู่เลย แต่ด้วยครั้งเนี้ย หรือว่าเขาเป็นคนมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าเขาคนนั้นของคุณมีคนอื่นอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ บางคู่บางเคสนะคะ สถานการณ์นี้มันอาจจะเป็น ไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะ มันจะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ของคนไม่ชัดเจนนะ บางคนอาจจะ อาจจะอยู่กับ ดิวอยู่กับคนต่างชาติหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นไปได้ หรือพ่อม่ายหรือเปล่าก็น่าจะเป็นไปได้ หรือแม่ม่ายหรือเปล่าก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ มันเป็นความรักที่แบบว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอะมองแล้วว่ามันน่าจะมีใครคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะ แต่ดูเหมือนคุณสองคนก็ รักกันน่ะ <coughs> รักกันแค่ห่างกัน รอคอยความหวัง เขาก็รอคอยความหวังที่จะกลับมาติดต่อพูดคุยกับคุณ จริงๆ เขารอโอกาสวันนั้น เขารอโอกาสที่จะกลับมา รอว่า เอ่อ วาระ รอวาระที่ ที่มันโอเคแล้ว เขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขามีความหวังอยู่ในใจตอนนี้นะ เขาคิดอะ เพราะเขายังไม่ไปไหนเลย ใจเขายังมั่นคงอยู่กับคุณจริงๆ ขอโทษค่ะ <coughs> เขายังมั่นคงกับคุณจริงๆนะคะ เขายัง เราบอกเลยเลยว่าความซื่อสัตย์มีให้ไหม น่าจะมีให้ในระดับหนึ่งเลยนะ อืม ด้วยปัญหาอะไรก็ไม่รู้ที่ผ่านมาทำให้คุณสองคนต้องเหินห่างกัน แล้วคุณเป็นฝ่าย คุณกรกฎเองน่าจะเป็นฝ่ายบล็อกเขาหรือเปล่า หรือเป็นฝ่ายแบบว่า จะตัดสินปัญหาแล้วล่ะว่า ต่อให้ ต่อให้รักเขายังไง ต่อให้เขาคือความสุขของคุณยังไง คุณพยายามจะหลุดพ้นช่วงเวลานี้ค่ะ คุณพยายามจะหลุดพ้นช่วงเวลานี้จริงๆ แต่หลุดไม่ได้หรอก ต่อให้คุณพยายามขนาดไหน คิดว่าคุณก็ยังหลุดไม่ได้ เพราะคุณยังมีเขาเป็นความสุขของคุณอยู่เลย คุณยังหวงแหนเขามากอยู่เลยอะค่ะ ด้วยความหวงแหนอะไรก็ตามของคุณน่ะ มันก็เลยทำให้คุณไม่หลุดพ้นสักทีนะ โอเค ความในใจของคุณก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชาวกรกฎ อืม ส่วนตัวเขาอะก็ยังมีคุณอยู่นะ รอคอยโอกาส รอคอยความหวัง รอคอยการกลับมา รอคอยการกลับมาคุยกับคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่า แนวโน้มเขาจะเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มคนไม่มีคนคู่ไม่ชัดเจน ต้องคู่ไม่ชัดเจน คนที่ไม่มีประเด็นก็ฟังผ่านๆ ฟังเพลินๆนะคะ ฟังได้ ฟังได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่มีประเด็นแล้วก็ อย่าเครียด อย่าคิดมาก นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะสรุปให้คุณยังไงช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะคะ ของชาวกรกฎนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าท้ายคลิปคือ เดี๋ยวเรามาเปิดคนโสดนะ โอเค มันอยู่ในสถานะที่ตอนนี้ คุณแบบเหมือนกับว่าคุณมีแผลในใจแหละ คุณพยายามรักษาแผลใจของคุณคุณพยายามเยียวยาแผลใจของคุณแต่ไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นความพยายามของคุณอ่ะคุณก็ยังรอคอยความหวังรอคอยโอกาสรอคอย รอรอความสุขคืนกลับมารอเรื่องราวอดีตกลับมานะคะรอคอยแบบว่าคุณจะกับเขาอ่ะอยากมีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วอาจเป็นไปได้นะ ตอนยังไงเสียเรามองว่า ถ้าคุณรอคอยความหวังนั้นแล้วแล้วถ้าคุณไม่ทำลงมือทำอะไรเนี่ย ความหวังอันนั้นมันก็จะไม่เป็นจริงนะคะเขาแนะนำคุณว่าคุณลองติดต่อดูซิลองพูดคุยดูซิหรือแม้กระทั่งว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนั้นของคุณอ่ะอาจจะติดต่อกลับมาติดต่อกลับมาโดยทาง อาจจะทาง สื่อสารการสื่อสารทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งอย่างเลยเขาอาจจะติดต่อกลับมานะคะลองให้คุณลองเปิดใจดูถ้าคุณยังอยากมีความสุขแบบอดีตคุณลองเปิดใจอีกสักครั้งหนึ่งดีไหมนะคะแล้วความหวังที่คุณรอคอยอ่ะ มันจะประสบความสำเร็จ มันจะ เอ่อลงเอยด้วยความสุขนะคะคุณจะได้พบปะพูดคุยกันด้วยมีความสุขนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะ อืมของชาวสถานะไม่ชัดเจนก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะสิ่งที่จริงๆแล้วต่อให้คุณ อยากหลุดพ้นอยากแยกตัวยังไงอยากเอาชนะอยากหลุดจริงๆยังไงอ่ะคุณก็ยังไม่ไปไหนหรอกคุณก็ยังมีเขาอยู่ในใจเขาคือความสุขของคุณ นะคะเขาก็ยังรอคอยโอกาสรอวันเวลาที่มันเหมาะเจาะ ที่จะกลับมาสื่อสารกับคุณแล้วเขาก็สรุปให้คุณว่าคุณลองเปิดใจดูสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณหวังอ่ะสิ่งที่คุณอยากมีความสุขแบบครั้งเก่าเก่าๆอ่ะคุณลองติดต่อเขาดูนะคะหรือไม่ก็ถ้าคุณไม่อยากจะติดต่อจริงเพราะว่าด้วยคุณอะ ทิฐิอารมณ์อารมณ์คุณอารมณ์เลยแหละอารมณ์แบบเด็กๆด้วยต้องบอกว่าคุณใช้อารมณ์อย่างเดียว คุณลอง เปิดใจคุยกลับไปดูติดต่อเข้าไปดูยังไงคิดว่าเสียลงเอยกันด้วยน่าจะจบด้วยการลงเอยแบบมีความสุขมากกว่านะคะเพราะดูแล้วคุณกับเขาเนี่ยยังไงก็ยังไม่ขาดจากกันนะไอ้ที่เปิดมาทั้งหลายแหละความขาดจากกันมันยังมองไม่เห็นนะคะยังมองไม่เห็นมันด้วยด้วยความห่างไกลจริงๆนะ อาจจะเป็นเพราะห่างไกลสถานการณ์ห่างไกล หัวใจหรือห่างไกล ด้วย ด้วยระยะทางอะไรก็ตามนะคะโอเค ชาวกรกฎ ลองดูนะว่าใครคือความสุขของคุณนะคะแล้วก็ลองเปิดใจดูใหม่ หันหน้าเข้ามาแล้วความสุขอ่ะมันจะกลับมาดังเดิมนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูคนโสดว่าเป็นยังไงบ้าง เอาใจช่วยคนกรกฎนะเนี่ยมีแนวโน้มมากเลยอ่ะ มีแนวโน้มที่ว่ามันจะดีอ่ะนะคะ ลองลดอารมณ์ อารมณ์แบบ อารมณ์แบบ เด็กๆนะลองดู ลองดูนะคะ ขอคนโสดของชาวกรกฎ จะมีใครเข้ามาใหม่ไหม โสดสนิทนะคะ โสดสนิทโสดนานๆ โสดไม่ลงคาน โสดอะไรก็แล้วแต่ขอโสดอย่างนั้นน่ะ นะ มาดูสิ <coughs> ไม่ไม่พลาดจริงๆไม่พลาดเลยจริงๆเออเร็วๆนี้ มองว่า คุณน่าจะเจออะไรดีๆ นะน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาสิ่งที่คุณคนโสดรอคอยอ่ะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ อืม จะมีเรื่องราวดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาเร็วๆนี้จริงๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะอุปสรรคอ่ะที่คุณพยายามมาแล้วทั้งหลายทั้งปวงอ่ะ มันจะประสบความสำเร็จคุณจะมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่คนที่เป็นคู่แท้คนที่เป็นคู่ครองของคุณนี่สำหรับชาวโสดนะคะต้องบอกก่อนว่าเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรดีๆนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มองว่าถ้า ปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะเปิดเปิดใจยอมรับไหมเพราะว่าอย่างน้อยๆมันต้องมีโอกาสอะไรดีๆแล้วแหละหรือว่าคุณคนโสดที่อดีตผ่านมาปัญหาที่มันยังไม่เคลียร์ที่คุณผ่านมาแล้วที่คุณจบมาแล้วอ่ะ คุณจะได้รับโอกาสการเคลียร์ของใครบางคนเขาก็จะติดต่อมาหาคุณนั่นเองของชาวโสดนะคะ อืม คนคนนั้นของคุณคนไกลของคุณจริงๆถ้าส่วนมากแล้วน่าจะเป็นคนเดิม เป็นคนเดิมคนไกลคนที่คุณเคย มีปัญหาคาใจกับเขานะคะอาจจะมีการกลับมาพูดคุย นะเริ่มต้นกันใหม่เริ่มต้นมีความสุขกันใหม่อย่างอย่างเดียวเหมือนกับ ความหมายเดียวกันกับหรือเรื่องราวเดียวกันกับคนที่สถานะไม่ชัดเจนปัจจุบันเลยคุณอะ แน่ๆคุณน่าจะได้คู่ทางไกลแหละหรือคู่ของคุณคือคนไกลจริงๆนะคะอาจจะมีการติดต่อกลับมาเนาะโอเค เรื่องราวก็น่าจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าโสดสนิทจริงๆเร็วๆนี้ก็อาจจะมีใครไม่รู้หนึ่ง สถานะพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่จะเข้ามาหาตัวคุณน่ะนะแล้วก็ ปิ๊งรัก ปิ๊งรักปิ๊งรักเลยแหละอาจจะเป็นคู่ของคุณนะคุณอาจจะเจอคู่เร็วๆนี้ก็ได้นะคะเอาใจช่วยนะคะชาวกรกฎคลิปนี้ก็เท่านี้ละความรักแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันในเรื่อง การงานการเงินของชาวกรกฎนะคะ เอาใจช่วยจริงๆนะอืมถ้ารักกันทุกอย่างสิ่งสวยงามเพราะมองดูแล้วว่าถ้าคุณเปิดใจอะไรก็ตามเนี่ยของคนสถานะไม่ชัดเจนอะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบด้วยการลงเอย happy ending นะ อืมส่วนคนโสดก็เนี่ย รักใหม่ รักทางไกล ถ้าไม่ใช่รักใหม่ ก็มองเห็นว่าเป็นคนนั้นของคุณนี่แหละ ที่คุณมีปัญหาคาใจกันมานานอ่ะนั่นแหละเขาจะกลับมาติดต่อพูดคุยกับคุณนะคะ เอาใจช่วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ